รัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มานาคุณเพื่อน เพิ่นถอนสลัดให้ พามาเที่ยวก็มาขอของเขาอีกได้ คุณเพื่อนสวัสดีค่ะ คุณเพื่อนสวัสดีค่ะ
มาสั่งที่ไทย
เออ มาหันมา
นี่มาเก็บผักอันนี้เฮานี่ คะน้ามันแก่มาแล้วนี่ เออ
เอาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มานาคุณเพื่อนนะคะ เอาหลายบ่ เอาห่างๆ บ่เพื่อน หรือถอนแล้วแต่สิถอน
ถอนเลย มันแก่ไปแล้วค่ะ
หักเอาเลยบ่
หักเอาเลย
เอาหลายบ่
เอาหลายอยู่
เก็บผักนะคะ
เดี๋ยวต้นนะใหญ่ๆ
มันสิออกดอกแล้วนี่
มันแก่ไปแล้วนี่
กินน้ำ
หักเอาเลยเพื่อน หักเอาเลย มันแก่มันละ
หักจังสิแขนงคะน้ามันสิขึ้นนะ
แก่หมดแล้ว
แก่เหมือนคนเก็บบ่
แก่เหมือนคนเก็บเลย นี่
เฮ็ดรัดหนาบ่
ผัดซีอิ๊ว
พอบ่
กินผัดซีอิ๊ว
เข้าอีก
เอาอีกค่ะ เดี๋ยวต้นนะคะ มันแก่มาแล้วค่ะ ต้นใดก็แก่เบิดอะ
มันแก่คือคนเก็บ <laughs> เดี๋ยวแขนงคะน้ามันก็ขึ้น อันที่มันออกดอกนี่นะ รีบกินก่อน
ต้นนะคะ แก่ๆ
พอเนาะ
ต้นนั้นอีกเพื่อน ต้นนั้นอีก บ่ได้เอาถุงลงมาซ้ำ
ต้นนี้บ่
บ่ได้ถือถุงลงมาซ้ำนี่
หอบเอา แล้วจะเอาอะไรอีกคะ
นี่ทางพี่กะ เอาบ่ เอาบ่พริกเมื่อกี้เก็บมากินไหม พริกบ่เผ็ดเด้อ จะได้สิมีมือถือบัดนี้
หอบเอาบ่ มีแต่คุณนาย
เก็บเลย อยู่เฮือนเฮาก็กำลังงามเลยพริกค่ะ มี
เออ เฮาสิปลูกอันนี้แล้ว เฮาถมดินแล้วเฮาก็สิปลูก
เอาวางลงก่อนเพื่อน
บ่ หอบเอาก็ได้
เพื่อจะให้ไปเก็บบักถั่วอีกค่ะ
นะ เก็บบักถั่ว
สองสามหน่วยก็ได้ตำแล้วค่ะ ให้เธอเอามาตำค่ะ สองสามหน่วยก็ได้ตำแล้วเพื่อน
ตำใส่บักหุ่งเนาะ
ตำใส่มะกอกเจ้าค่ะ
เออ บักกอกแซ่บนะ พริกอันนี้หันเผ็ดอีหลีได
เอาหน่วยมันบ่แก่แล้วมันบ่เผ็ด
เออ เพื่อนขอพันธุ์อันนี้เนี่ยเด้อ ผักอีตู่นี่ เวลามันแก่เด้อ เธอเอาให้ฉันเด้อ เอาไปทางไหน ตามมาค่ะ บักถั่ว
มะถั่วก็มีต้นสองต้น
พริกอันนี้เผ็ดอีหลีเด้อ
เอาหน่วยอ่อนมัน
เอาอ่อน
อยู่เฮือนเฮากำลังงามคือกันได้มี
บ่ เฮาอยากได้พันธุ์มันอยู่นี่ไปปลูก
เดี๋ยวต้นสองสามสี่ต้นก็ได้ อันนี้
ถั่ว มันแก่ เก็บถั่วนะคะ
แก่เบิดแล้วค่ะ ถั่วสองสามต้นเราก็ได้ตำได้ค่ะ พอได้ตำ มันอันนั้นเบิดแล้วค่ะ เออ ปอดคักปอดแน่แล้วค่ะ มันแก่เบิดแล้วค่ะ โอ้ เทิงๆ โอ้ แก่เบิดแล้ว
ตำใส่บักหุ่งเนาะ ตำซุ่ม ไปบ่มื้ออื่น
ไปก็ไป
มีบักหุ่งอยู่หน่วยหนึ่ง
บักหุ่งก็แต่อึดเพียงหลังบ้านเฮาอะ
เฮาขอในผู้ใดวะ ขอในลุงรวย แนมได้ ตาคุณเพื่อนเพิ่นเห็นแนมบ่เห็น เอามาทางนี้ค่ะ มืดแล้ว กำลังสลัวสเลีย
แดดร่มลมตกแล้วนี่
นี่มันแก่แล้ว เขาเห็นอยู่นะเมื่อกี้นี่มันแตก
เอ๊ะ ทางเทิงค่ะ ยืดเทิง
ตาเพื่อนเธอดิ
เถิงบ่ เถิงบ่คะหน่วยนะคะ
เหมือน บ่เถิง
มันเริ่มเป็น
มันแก่แล้วเพื่อน อันนะ มันแก่
มันเริ่มเป็นมะง่องมะแง่งแล้ว
มันเป็นมะง่องมะแง่ง
มันปลอดสารพิษเลย มันเลยมะง่องมะแง่ง เพื่อทางใต้พี่มิ
แค่นี้ก็ได้ตำแล้วนี่ เออ ยังแนมบ่เห็นนะคะเนาะ
มันปลอดสารพิษ มันก็เลยเป็นมะง่องมะแง่ง
พอตำแล้ว
เหมือนมันแบบว่ามันแก่
กินได้สนิทใจเลยนะนี่ ป้า ดูดอกมะม่วงสิ สะออน อันบอกให้ตาทำฮอร์โมนให้เด้อ เอาเอ็มร้อย ไข่ นมเปรี้ยว ผงชูรส ไข่หั้นทุบใส่แล้วก็คนๆ แล้วก็ราดคน เฮาเฮ็ดให้น้องสาวเฮาอยู่ ถ้าเบิ่งว่ามันจับหรือบ่จับ สวน ชมสวน เอามาทางนี้ดู หอบบ่ หอบเอาบ่ ยังบ่ได้ย่างมาอีก หอบบ่
ก็จังกลับมาเอาก็ได้
กลับมาเอาก็ได้ โอ้ย บักพริกยาย
เก็บเอาไหม
เอ้า ซูนก็หล่น มันเป็นอย่างซูนจะหล่น สงสัยยายเด็ด ยายเด็ดแล้วเรายายบ่เอา ต้องใส่แว่นแล้วเพื่อนเลย อันเดมันคือหล่นจังซี่ ซูนหล่นๆ เลย
มันเป็นโรคมั้ง
ซูนหล่นเลยนะนี่ นี่ดิ
บ่แห้งๆ บ่ได้หดน้ำมัน
เพิ่นบ่ได้หดน้ำมันนะ ซูนหล่นๆ เลย
ไก่มาเขี่ยของเรา อันต้นอยู่เฮือนเฮาพุ้นเป็นตาแซ่บ เพราะว่ามันขาวๆ
เอาหลายแท้อยู่คนเดียว แค่นี้ก็ขอให้ได้กินแกงใส่หน่อไม้เนาะ เผ็ดขนาดนี้นี่ หมากพริกอันนี้ค่ะ เผ็ดขนาด หมากพริกมันก็ต้องเผ็ด อันนี้ต้นอีหยังเธอ กาแฟบ่
จักต้น
เรายายบ่หดน้ำนี่ มันเลยแห้ง
เราบ่ได้หดมั้งมื้อนี้
สวยมากเลยสวนเพิ่น ชูหล่นๆ
<laughs>
ย่างไปย่างไป เพื่อนก็บ่จักสิซ่าหยัง ย่างขึ้นมาพี่น้องเอ้ย มะพร้าวน้ำหอมบ่เพื่อน
พร้าวน้ำหอม
เจ้าเฮ็ดซุ้มแต่งามงามงาม ใบมะพร้าว เราจะมาขอพันธุ์ผักอีตู่เด้อ เอาไว้ไปปลูกเวลาเฮาถมดินนะเพื่อน
โอ้ บ่อึดแล้วผักอีตู่
เสียงนกกดอันนี้
ต้นไหนอีกของมัน
พอแล้ว พอ พอละ พอละ จนสิหอบละ ไป ถ่ายขึ้นมา ตกอันนี้ซะ
เออ ตกสะพาน ย่างดีๆ ได้
ตกลงนี่สิมีหาเด้อ คุณบ่ สุดฮอดคุณบ่นาตา
เออ สุดฮอดชายป่า
จักไร่เธอ
ทั้งหมด 15 ไร่
บรรยากาศยามแลง
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
โอ้ ปีกล้วยแล้ว
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
สามีบอกว่า ยามฝนน่ะ ไปจ้างเขามาขุดหลุมแล้วไปขอกล้วยในสาวตุ้ยมาปลูก หลังบ้านที่ดินของนาวีน่ะ มะพร้าวน้ำหอมเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะเพื่อนเนาะ ต้นมัน บรรยากาศดี บรรยากาศสวย สวยงามมาก ได้จักนาทีแล้ว แม่เห็นอยู่บ่
7
7 บ่ เอาจัก 10 กว่านาที โอ้ มะม่วงบ่ คือแม่นหยัง ต้นที่สังดอก
จักดอกหยัง
ฮะ ดอกไม้บ่
ต้นแก่บ่ ดอกหยัง
อันนี้ผัดที่สังเพิ่น เพิ่นปลูกที่สังเพิ่น
ผักคะ อันนั้นให้สาวรส
เอาบ่พันธุ์สาวรสพันธุ์ม่วงเอาบ่
นี่ได้กับพันธุ์ม่วงอันนี้ก็ได้
พันธุ์ม่วงมันสิแซ่บกว่าพันธุ์ขาวเนาะ คอกไก่ตาบ่นี่เธอ
เออ
คอกไก่หนู
คอกไก่ อันนี้สระปลา
สระปลา ไปได้ไปถ่าย
อันนี้คอกไก่
แก้วมังกร หอบ บ้าหอบฟาง นี่ บ่อปลา เลี้ยงปลาใด
หลายปลา
หลายปลา ปลานิลปลาหยัง คักเลย อยากอยู่ อยากมาอยู่เนาะ เอาเดินมาเพื่อน นาญาติ อยาก ความฝันน่ะ ความฝันของเราอยากมีแบบนี้แหละ
อันนี้ต้นบักไฟเขากำลังสิเป็นหมากเห็นปะเพื่อน
บ่ ออกดอกบ่ มะไฟบ่
บักไฟหวานนี่นี่
หวานบ่
กำลังออกดอก เออ บักไฟหวาน
ออกดอก เออ ใส่ปุ๋ยใส่หยัง เออ นี่เด้ เราก็ได้กิน มะไฟหวาน พอ นี่ เอาอันนั้นยัด ต้นอิหยัง มะม่วงหยัง
โอ๊ะ มะม่วงเขียวเสวยอันนี้ เขียวเสวยอันนี้
เขาว่าเอาหยังยัดมา เดี๋ยวต้องศึกษาก่อน บ่ซั่นนะมันกินมันเจาะตายเลยเด้อเพื่อนเอ้ย เธอมีข่าใหญ่บ่ นี่ข่าใหญ่ข่าน้อย
ข่าน้อยอันนี้
เราอยากได้พันธุ์ข่าใหญ่นะ มื้อนั้นเราซื้อในเฮียหมุน 40 บาท ไปปลูก ข่า
แข็งบ่ได้นะ
บ่แม่นข่าใหญ่ เฮาบ่อยากได้ข่าน้อย
คุณไปใส่ท้ายรถเลยเพื่อน
กินใส่ท้ายรถเลยบ่
ข่าน้อย
คักขนาดเพื่อน
ต้นมะม่วงกำลังออกดอกนะจ้า
มาแล้วเพื่อน
ปิดคลิปด้วยนี่ ปิดคลิป เออ
มาปิด 10 นาทีบ่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปิดเลย กดตรง